นางเอกดังเปิดชีวิตจริงไม่สวยหรูอย่างที่คิด สู้ 10 ปีกว่าจะมีวันนี้ กว่าจะมีวันนี้ไม่ง่ายจริงๆค่ะสำหรับนักแสดงสาวชื่อดังญดานริลญา กุลมงคลเพชร ผลงานโดดเด่นจนได้รับรางวัลมากมายเป็นเครื่องการันตีความเก่งของเธอ ล่าสุดสาวญดาได้เปิดใจกว่าจะมายืนได้ในวงการบันเทิงได้ขนาดนี้ ตลอด 10 ปีที่ผ่านมาพยายามไปแคสงานตลอดตามความฝัน และคิดว่าสักวันจะเปลี่ยนจากความฝันให้กลายเป็นความจริงให้ได้ ซึ่งวันนี้ก็ถือว่าทำสำเร็จไปอีกหนึ่งก้าว ทุกครั้งที่ได้รับโอกาสในการแสดงจะตั้งใจเต็มที่เพื่อให้งานออกมาดีที่สุด พยายามทำความเข้าใจในบทบาท รวมถึงคาแรคเตอร์ ซึ่งไม่ว่าจะให้ปรับเปลี่ยนอะไรเพื่อให้เข้ากับบทบาทก็พร้อมที่จะทำเพื่อการทำงานที่ดีที่สุด